หากจะหาคำนิยามนะคะ ให้รถคันนี้หนึ่งคำจะมีคำไหนเหมาะสมไปกว่าคำว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดบนท้องถนน ใครเห็นก็รู้เลยค่ะว่าเป็นตัว Mini Cooper Hatch 3 door สี Chili Red ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มนะคะที่ปรึกษาการขายมินิ Barcelona Motor เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ปาล์มจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับเจ้ามินินะคะ สีจี๊ดจ๊าดที่เป็นน้องเล็กที่สุดของครอบครัวมินิค่ะ โดยน้องคันนี้นะคะก็จะมาด้วยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ 136 แรงม้า และมีแรงบิดที่ 220 นิวตันเมตรค่ะ สำหรับสีตัวถังนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเอกลักษณ์ของมินิค่ะ Chili Red ค่ะ ตัดด้วยกับ trim รอบคันนะคะ รวมไปถึงสีหลังคากับสีหูกระจกของน้องก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับขอบ 16 นิ้วค่ะ รวมไปถึงมาพร้อมกับยางรันแฟตด้วย และในส่วนของตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟ LED ทั้งคันเลยค่ะ เต็มระบบนะคะ และสิ่งที่มินิขาดไม่ได้เลยก็คือไฟท้ายแบบธง Union Jack แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวมินิคันนี้ตัวเล็กขนาดนี้แต่ว่าสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย ปกตินะคะ การเก็บของเนี่ยก็จะอยู่ที่ 211 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราพับเบาะนะคะ ในอัตราส่วน 60-40 ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้จะเก็บได้ถึง 731 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของตัวประตูนะคะก็จะเป็นกระจกแบบ frameless แบบนี้เลยค่ะ ให้ความคลาสสิกแล้วก็เรียบหรูมากๆเลย ในส่วนของตัวด้านในนะคะ เบาะค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้าแบบนี้เลยค่ะ ตามสไตล์คลาสสิกมินิเลย และในส่วนของตัวคอนโซลข้างหน้านะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสี Piano Black ทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับขนาดจอ 8.8 นิ้วที่เป็นจอสัมผัสแบบนี้ รวมไปถึงไฟ Ambient Light ที่ตกแต่งรอบหน้าจอได้เลย ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ multifunction ค่ะ สามารถควบคุมผ่านระบบพวงมาลัยได้เลยค่ะ รวมไปถึงโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีทั้งโหมด Sport Green แล้วก็ Middle เหมือนเดิมเลย ที่วางแขนนะคะก็จะมาพร้อมกับช่องเก็บของที่น่ารักแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะคะ ในรถเนี่ยจะมีปุ่ม SOS ค่ะ ให้กดเมื่อเกิดยามฉุกเฉินได้เลย เอาละค่ะ เรามาในส่วนของตัวราคาโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ ปกติแล้วเจ้าคันนี้ค่ะ จะมีราคาอยู่ที่ 2,299,000 บาท แต่วันนี้ค่ะทางมินิบาร์เซโลนานะคะ มอบส่วนลดให้กับลูกค้าเลยมากกว่า 300,000 บาท รวมไปถึงมีการดูแล MSI ยาวนานถึง 10 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร และมี warranty ค่ะที่ดูแลยาวนานกว่า 5 ปี รวมไปถึงทางเรานะคะ จะมีประกันภัยชั้น 1 ให้มากกว่า 3 ปีเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ อยากดูตัวจริงน้องคันนี้ หรือว่าสนใจรถมินิรุ่นอื่น ๆ ค่ะ สามารถมาปรึกษาปาล์มได้เลยที่โชว์รูมมินิ Barcelona Motor ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ